สวัสดีค่ะทุกคนครูเดน่ามาแล้วค่ะครูดาวมันวันนี้มา แบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับ สมาธิสร้างความสุข สร้าง ความร่ำรวยได้ชีวิตดีดีค่ะนะคะโดย เรานะคะฝึกทุกวันนะคะ ทำสมาธินะคะทุกวันนะคะทำให้ โลกภายในของเรามีความสุขและช่วยให้ ดึงดูดความโชคดีดึงดูด ความสำเร็จทุกๆด้านของชีวิตนะคะการงานการเงินความรักความ สุขนะในครอบครัวคืนสู่สังคมนะคะ วันนี้ครูเป็นคนหนึ่งนะคะที่ ทำสมาธิมาหลายปีนะคะ แต่ ผลลัพธ์ยังไม่ชัดเจนแต่ปีนี้นะคะชัดเจนมากเพราะอะไรคะเพราะครูรู้วิธี นะคะ ทำสมาธิทำให้จิตใจของเราเบาโล่งว่าง สบายสบาย นะคะช่วยให้ ร่างกายของเรานะคะ แข็งแรงนะคะมีสุขภาพดี มีความรักที่งดงามงอกเงยงดงามเลยนะคะ ครอบครัวของเราอบอุ่นมีความสุขนะคะด้วยฝึก ทุกวันนะคะไม่ต้องทำนานนะคะทำแค่1นาที5นาที10นาทีทำเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะผลลัพธ์ชีวิตดีๆนะคะ คงมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็หายแล้วก็มีความสุขนะคะทุกวันนี้ก็ได้ออกมาแบ่งปันนะคะ เป็น ความสุขที่ นะคะ ใครได้รับแล้วนะคะ ส่งต่อ เพื่อช่วยให้ นะคะคน รอบข้างนะคะ ครอบครัวของเรานะคะเพื่อนกัลยาณมิตรเขามีความสุขเขาจะได้ช่วยเหลือครอบครัวเขาได้นะคะครูก็เป็นคนหนึ่งที่ นะคะ ได้เรียนรู้กับ เรื่องการทำสมาธินะคะการ manifest การโฟกัสที่ ถูกวิธีนะคะถูกต้องทำให้ชีวิตเปลี่ยนผลลัพธ์ชีวิตดีดีนะคะ มีเงินเข้ามีงานเข้ามีความโชคดีเข้ามา อย่าง มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะคะ ทุกๆด้านของชีวิตเหลือเฟือเหลือๆนะคะ วันนี้เราทำได้ทุกคนค่ะนะคะเพราะเราเป็น นะคะหนึ่งเดียวกันเป็นมนุษย์เหมือนกันลองทำดูนะคะทุกคนเพราะ เรา เป็นคนคิดนะคะความคิด เป็น อนาคตที่รอเราอยู่นะคะ วันนี้เราเลิกนึกถึงอดีตที่เจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ไม่นึกถึงนะคะมาอยู่กับปัจจุบัน ให้มีความสุขนะคะและทำสมาธิควบคู่ไปด้วยนะคะดูแลสุขภาพ ได้ด้วยทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะมีสุขภาพจิตที่ดีนะคะอนาคตนะคะเป็นเรื่องของอนาคตแต่เราอยู่กับปัจจุบันที่มีความสุขนะคะวันนี้ครูมาแบ่งปันนะคะ 7 วัน 14 วันทำได้ชีวิตเปลี่ยนนะคะ วันนี้ อยู่กับ สมาธิทำให้สติปัญญาเราดีนะคะได้เปลี่ยนโลกภายในนะคะโลกภายในส่งผลถึงโลกภายนอกนะคะ วันนี้ฝึกทำดูนะคะทุกคน คนกินเท่านั้นถึงจะอิ่มได้รับได้รู้รสนะคะว่าความ สำเร็จที่เรา นะคะทำทุกวันและได้ผลลัพธ์ชีวิตดีๆนะคะด้วยการฝึกสมาธิสร้างสุขรวยได้ รวยง่ายสบายๆชีวิตดีๆนะคะฝึกทำดูนะคะทุกคน นะคะ ด้วยรัก ส่งพลัง